สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะคะ ก็ห่างหายไปนานนะคะ ไม่ได้มาทำคลิปเลย วันนี้ค่ะ ก็จะกลับมาทำ Pick a Card นะคะ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะว่ามาทำ Pick a Card ที่ไหน นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะแม่หมอก็มาวิ่งนะคะ ออกกำลังกาย แต่เช้านะคะที่สวนสาธารณะนะคะ รามอินทรานะคะ กมสอง ใครอยู่แถวๆโซนนี้ก็ลองแวะมาเล่นออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายที่นี่ได้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆค่ะ เขียวสดชื่นมากๆเลยค่ะ ตอนเช้าๆเนี่ยคนก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ อ่าในส่วนของ Pick a Card วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคำถามที่ว่านะคะ คนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ย เขาจริงใจกับคุณไหม เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ วันนี้ก็มีสัญลักษณ์ให้เลือกทั้งหมด สาม อย่างนะคะ จะมี The Empress ค่ะ The Fool แล้วก็ The Lover นะคะน้องๆลองเลือกดูนะคะ ตั้งจิตดูนะคะ ว่าอยากจะได้สัญลักษณ์ไพ่กองไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเปิดไพ่แสงสุขนะคะ ไพ่แสงสุขชุดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่เลือกไพ่ The Empress นะคะ ก็วันนี้นะคะแม่หมอก็ใช้เป็นไพ่ชุดแสงสุขนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ ในการเปิดคำทำนายเนาะนะคะเอ่อน้องๆอาจจะได้ยินเสียงบรรยากาศโดยรอบนะคะ มันจะเป็นเสียงตามสายในสวนสาธารณะนะคะ ตอนนี้ที่ได้ยินอยู่ก็เป็นเพลงบ้านทรายทองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายนะคะสำหรับคำถามแรกนะคะ ที่ถามว่า เขาจริงใจกับคุณไหม เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ก็พลังงานของไพ่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นไพ่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นไพ่หมายเลข สามสิบเจ็ด นะคะ ผู้หญิงยืนส่องกระจกอยู่ ไพ่หมายเลข สี่สิบ นะคะ เป็นชายและชายกำลังซบกันอยู่ในรถนะคะ ไพ่หมายเลข เจ็ดสิบแปด เป็นผู้ชายกำลัง control พังงาน พังงัง เขาเรียกอะไรนะ พังงา พังงาเรือนะคะ พวงมาลัยเรือนั่นแหละนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่สี่คือแม่อุ้มเด็กในชุดสีขาวนะคะ คือตอนนี้เนี่ยถามว่าเขาเนี่ยคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความชอบพอคุณเหมือนที่คุณชอบเขานะคะ เหมือนที่คุณชอบเขาเลยนะ มีพลังงานตรงกัน ความรู้สึกตรงกัน แต่ว่าแม่หมอมองว่าตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะติดปัญหาอะไรบางอย่าง เรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ยที่เขากำลัง ที่เขากำลังพยายามปรับปรุงแก้ไขอยู่นะคะ ที่เขาพยายามปรับปรุงแก้ไขอยู่ด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งมันอาจจะไม่เป็นไปตาม มันเหมือนมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเขาอะนะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันจะพัฒนาช้านิดนึงนะคะ เอ่อ มันมองได้หลายแบบนะ มันมองว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเคย เคยมีความสัมพันธ์ อะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งยัง ยังแก้ไม่ตกเหมือนกันตอนนี้ เหมือนเขาอาจจะมีคน คนรัก ปัจจุบันหรือคนรักเก่าอยู่ที่ยังแบบคอย คอยมาเล้าหรือเขาอยู่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีใครคนอื่นที่คุยอยู่เช่นเดียวกันกับที่คุยกับคุณก็เป็นได้นะคะ หรือเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ที่เขาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ คือตอนนี้เขาพยายามที่จะควบคุมอยู่นะคะ แต่มันไม่ได้ดั่งใจเขานะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะพัฒนาช้านิดนึง แต่ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะคะ อืม รู้สึกดี รู้สึกชอบคุณเลยแหละนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ อ่า โดยเร็วภายในเร็วๆเนี้ย คือมันอาจจะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปถึงขั้นแบบเป็น เป็นแฟนกันจริงจังได้อะนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าแล้วเขาเนี่ยจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยเขามีปัญหาอะไรหรือว่าเขาเจอกับสถานการณ์อะไรอยู่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือก The Empress นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยติดปัญหาอะไรอยู่ หรือว่าเขาเจอเหตุการณ์อะไรในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งไพ่เนี่ยก็ต่อเนื่องนะคะ เขาเนี่ยอาจจะเคย ไม่แฮปปี้กับความรักครั้งเก่าอะค่ะ หรือว่าคือเคย เคยมีปัญหากับความรักก่อนที่จะมาเจอคุณนะคะ หรือในขณะที่เจอคุณเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์นั้นอยู่นะคะ คือเขาเนี่ยอาจจะโดนแบบแฟนของเขาเนี่ย แฟนที่ล่าสุดก่อนที่จะมาเจอคุณเนี่ยอาจจะนอกใจนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีปมในความรักอาจจะแบบเจ็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใจเนี่ยก็อยากจะโบยบินอยากจะปลดล็อกหัวใจตัวเองมาคบกับคุณนะคะ ก็เอาเป็นว่าให้เขาเคลียร์ตัวเอง ให้เขาให้เวลาเขาทำใจนิดนึงนะคะ ให้เวลาเขาหน่อย ให้เขารักษาแผลใจตัวเองก่อนนะคะ แล้วคิดว่าเวลาจะเป็น อ่า เครื่องเยียวยาหัวใจที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เขากับคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้คบกันอย่างเปิดเผย เพราะว่าคุณต้องเห็นใจเขานะคะว่าเขาเนี่ยคือเคยโดนรักครั้งเก่าอ่ะ คือเคย เคยทำร้ายจิตใจมาก่อนนะคะ เคยโดนแทงข้างหลังนะคะ ประมาณนี้เนาะ หรืออาจจะแบบเคยโดนแบบเพื่อน เพื่อน อ่า มาแบบ เขาเรียกว่าไงอะ เหมือนเพื่อนกับแฟนอะไรประมาณเนี้ย อืม พลังงานมันออกไปประมาณนั้นก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือเขาเนี่ยไม่แฮปปี้แน่นอนค่ะกับความรักครั้งก่อนที่จะมาเจอคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเนี่ย พยายามที่จะลืมเหตุการณ์เก่าๆอยู่ หรือว่าบางครั้งเนี่ยผู้หญิงคนนั้นนะคะอาจจะอยากแบบอยากกลับมาคบ อยากกลับมาคุย หรือ หรือยังเข้ามาวอลแวร์ในชีวิตของเขาอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทุ่มเทใจหรือ หรือโฟกัสที่คุณได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอแนะนำว่าให้เวลาเขาหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้นแน่ๆนะคะ เพราะว่าจากไพ่ใบแรกนะคะ ก็เหมือนเขากำลังจัดการอะไรบางอย่างอยู่เนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่สัญลักษณ์ The Empress นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่สัญลักษณ์ The Fool นะคะ ก็ไพ่สี่ใบที่เปิดมานะคะ ก็จะเป็นตามภาพเลยนะคะ ไพ่ใบแรกหมายเลข แปดสิบสอง นะคะ เอ่อ ผู้หญิงนะคะ แล้วก็ เอ่อ คนแก่นะกำลังพยุงจูงกันอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่สองค่ะ หมายเลข สิบห้า เป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะคะ นั่งมองเรือกระดาษอยู่นะคะ แล้วก็หมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นหญิงยืนขวางหน้าผู้ชายอยู่นะคะ แล้วก็ หมายเลข สี่สิบ นะคะ เป็น ผู้ชายกับผู้ชายกำลังซบกันอยู่ในรถติดฟิล์มมืดนะคะ ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ เขาจริงใจกับคุณไหมนะคะ เอ่อ ตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย คุณน่ะมีความรู้สึกว่านะคะ เอ่อ อยากจะคุย อยากจะคบกับเขาเนี่ยไป ยาวๆเลยอะนะคะ ดูจากไพ่ใบแรกใบนี้เนาะนะคะ ตัว อ่า ตัวตนของคุณความคิดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากจะคุย อยากจะคบ เนาะ อยากจะดูแลกันไปนะคะ แต่ว่า อ่า มัน คือไพ่ ไพ่ชุดนี้นะคะ ก็อาจจะแบบ มันยังไม่ถูกที่ถูกเวลาไหมนะคะ หรือยังอยู่ในวัยเรียน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีใครอีกคนนึงอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยอยู่ในโอวาทของคุณแม่นะคะ เออ หรือว่าผู้ปกครองมากจนเกินไปนะคะ ทำอะไรก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวของตัวเองนะคะ ความรักครั้งนี้เนี่ย มันก็เลยจะเหมือนแบบเป็นรักแบบเด็กๆ รักแบบเป็นรักเด็กๆอ่ะ คือผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมองว่า เอ้ย มันเป็นความรักแบบเด็กๆนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งใจร้อน อย่าพึ่งด่วนตัดสินใจ อะไร อะไรประมาณนี้ค่ะ หรืออาจจะเปลี่ยนมองได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีคน คนคุยอยู่แล้ว คนคบที่จริงจังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แอบมาคบมาคุยกับคุณ มันก็เลยเป็นเหมือนรักกระดาษนะคะ ซึ่ง ซึ่งมันก็ อ่า อันนี้คือเป็นคำตอบภาคขยายนะคะ ก็คือ เขาเนี่ยก็ ก็ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณน่ะ เขาก็ มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ แต่คือมันอาจจะติด มันเนี้ยมันชัดเจนเลยอะว่าแบบมีอะไรขวางอยู่ มีอะไรกั้นอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราความรักครั้งเนี้ยมันอาจจะยังแบบเป็นเหมือนแบบเด็กๆวัยรุ่นสดใสอยู่ มันไม่ได้แบบยืด ยืด ยืดยาวอะไรมากประมาณเนี้ยค่ะ ก็แม่หมอขอทำนายว่านะคะ ให้คุณเนี่ยพยายาม เอ่อ สบายๆนะคะ กับความรักครั้งนี้ อย่าเพิ่งจริงใจ อย่าเพิ่งแบบ อย่าไม่ใช่หมายถึงว่าอย่าเพิ่งแบบจริงจัง อย่าเพิ่งแบบ โอ้ เสียอกเสียใจ หรือว่าอย่าเพิ่ง คิดว่ามันเป็นความรักครั้งสุดท้ายในชีวิต ไม่ใช่นะคะ ถ้าน้องๆเนี่ยอยู่ในวัยเรียนนะคะ ก็ เอ่อ ยังมีโอกาสอีกมากนะคะ ที่จะได้เจอพบ พบเจอผู้คนที่ดีๆนะคะ ก็ทำตัวให้เหมือน The Fool เนาะ ก็มีความแบบ มีความ มีความสดใส มีความไม่คิดอะไร มีความแบบแบ๊วๆ มีความสุขในชีวิตไปวันๆ ประมาณนี้จะดีกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแล้วตอนนี้เนี่ยคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาเจอเหตุการณ์อะไรบ้างในปัจจุบันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเขาคนนั้นที่คุณคุยอยู่เนี่ยนะคะเขาเจอเหตุการณ์อะไรอยู่สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงอยู่นะคะก็อันนี้ชัดเจนเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยโดน เอ่อ ผู้หญิงนะคะหรือพลังงานอะไรบางอย่างเนาะหรืออาจจะเป็นแม่หรืออาจจะเป็นแฟนนะคะคอยควบคุมคอยแบบ พยายามจับผิดอยู่นะคะเพื่อเพราะว่าเขาอาจจะแบบ มาคบมาคุยกับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ ก็ เอ่อมองว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะมีอิสระนะอยากจะมีอิสระอยากจะพบ อยากจะพบสิ่งที่แบบเหมือนเป็นความสุขให้กับชีวิตอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าอยู่กับความรักครั้งปัจจุบันที่เขาคนนั้นพบเจออยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความสุขอะค่ะเขาก็เลยอยากจะมองหาความรักที่มันมีความสุขมากกว่านะคะซึ่งก็เมื่อได้มาเจอกับคุณเนี่ยนะคะเขาก็เลยแบบอยากจะ อยากจะ กลับมาใช้ชีวิตที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะมันก็เปรียบเสมือนได้ว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะกำลังแก้ไขอาจจะกำลังพยายามหาช่องว่างนะคะกำลังซ่อมกำลังปรับปรุงนะคะ หรือหาช่องทางเพื่อที่จะได้หรือเขากำลังอาจจะจัดการอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้กลับมาคบมาคุยกับคุณนะคะแต่ตอนนี้คุณต้องอดทนรอหน่อยคือคุณต้องให้เขาจัดการเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะไม่เป็นไปเป็นมือที่สามของใครเนาะถ้ารู้แล้วนะคะถ้ารู้ว่าแบบ เขา มีคนอื่นอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะเราก็แบบ เอ่ออาจจะ อาจจะ มีขอบเขตของเราอยู่นะคะว่าเออคุยกันคบคุยกันเนี่ยได้อาจจะเพียงแค่แบบเหมือนเป็นเพื่อนนะคะเหมือนเป็นแบบเพื่อนสนิทคอยให้คำปรึกษาอะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะ อยู่ในเขตขอบเขตของเราอย่าล้ำเส้นนะคะ ให้เขาถ้าเขาจะมาหาเราเนี่ยให้เขาจัดการชีวิตให้เขาเคลียร์ชีวิตด้วยตัวของเขาเองนะคะแล้วเราก็อยู่ในที่ของเราแบบ The Fool นะคะอยู่แบบสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ย เขาถ้าเขามีความต้องการในตัวคุณเขารักคุณมากพอเนี่ยเขาจะจัดการชีวิตของเขาแล้วก็กลับมาคบมาคุยกับคุณเองนะคะโอเคก็สำหรับคนที่เลือกไพ่ The Fool นะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะน้องๆไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นไปได้ก็คืออันนี้มันเป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยแม่หมอก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็นการดูดวงนอกสถานที่นะคะ อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ค่าเดินทางเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการดูเชิงลึก ดูภาพรวม ดูรายปี ดูแบบไม่จำกัดคำถาม ดูแบบเฉพาะเจาะจงไปเลยเนี่ย ก็ inbox มาได้นะคะ สอบถามมาได้นะคะ โอเคค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่สัญลักษณ์ The Lover นะคะ ก็ไพ่สี่ใบของคุณนะคะ จะได้ใบแรกเป็นไพ่ของครูนะคะกำลังกำลังยืนสอนลูกศิษย์อยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ผู้หญิงเนี่ยกำลังแบบยืนเศร้าอยู่นะคะหน้าหลุมศพเนาะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่เด็กผู้ชายกำลัง ให้เด็กผู้หญิงเนี่ยขี่คออยู่เนาะพร้อมกับหมา แล้วก็ใบที่สี่นะคะ เป็นไพ่คุณตานะคะกำลังตรวจรับการรักษาจากนางพยาบาลนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เขาก็ อ่าอันนี้ไพ่ไพ่ชุดนี้นะอาจจะแปลได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนคุณที่คุณคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะคะ เป็นเพื่อนเก่าเป็นคนที่เคยคบกันกลับมารักกันอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะจริงใจกับคุณนะคะ แล้วก็อยากจะแบบ อยากจะอยู่หรืออยากจะแบบ ถ้าในกรณีแรกนะ ถ้ากรณีที่เคยเป็นคนคบกันมาก่อน เคยเป็นแฟนกันแล้ว return กลับมาคุยกับคุณอีกเนี่ยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเขาก็อยากจะแบบ อยากจะดูแลคุณไปตลอดเหมือนกัน แล้วคุณเนี่ยก็ไม่คงไม่คิดจะปล่อยเขาแล้วแหละนะกับความรักครั้งนี้เนาะ ก็ถือว่าเขาจริงใจกับคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยนะคะ เพิ่งเจอกันหรือว่าก็ คุยกันเรื่อยๆทั่วๆไปเนี่ย ตอนนี้นะคะเขาก็ มีความคิดว่าเขาเนี่ยอยากจะลองศึกษาเรียนรู้กับคุณอยู่นะคะ แต่อาจจะแบบติดปัญหาความรักครั้งเก่านะคะ อาจจะเคยมีแฟนมาก่อนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่คนแบบโสดๆใสๆมาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็นธรรมดาค่ะ คนเรามันก็ไม่มีใครแบบ มันน้อยคนอะที่แบบจะเป็นแบบโสดๆมาไม่เคยคบใครมาก่อนเลย มันก็มีแหละ แต่มันก็มีน้อยเนาะ กว่าจะมาเจอกันใช่ไหมคะ มันก็น่าจะแบบผ่านมาหลายสนามหลายสมรภูมินะคะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ย ก็ มีความมีความอยากจะเรียนรู้ศึกษาจริงใจกับคุณอยู่นะคะ เป็นพลังงานที่เป็นพลังงานความรักที่ค่อนข้างที่จะเป็นความรักครั้งเหมือนเขาอาจจะเคยเจ็บปวดเคยแบบบาดเจ็บเคยอะไรอย่างเงี้ยมาเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็มาเจอคุณก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะพบรักครั้งใหม่ประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเจอเหตุการณ์หรือว่าเจอสถานการณ์อะไรอยู่นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กอง The The Lover นะคะ ปัญหาหรือว่าสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่ เอ่อ คนคนนั้นเจออยู่นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยค่ะ ก็เป็นไปได้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยจบแล้วแหละกับความรักครั้งเก่า แล้วก็อยากจะเริ่มต้นอะไรกับคุณใหม่ๆนะคะ ก็มีความอยากจะปลดล็อกหัวใจนะคะ อืม แล้วก็มีความคิดว่ามันคงไม่เป็นเหมือนเดิมนะ ในความรักครั้งนี้ คุณก็พยายามแบบ เอ่อ ทำตัวให้ คือความรักเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหาก็ต่อเมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเริ่มงี่เง่านะคะ คุณต้องดูด้วยว่าปัญหาที่เขาเคยเจอมาเนี่ยคือเขาเจออะไร แต่ว่าแม่หมอแนะนำว่านะคะให้เป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุด การเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเนี่ยแม่หมอขอให้คำจำกัดความประมาณว่าเราก็ต้องเป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคน เราต้องเป็นคนที่น่ารักไม่ว่าจะกับแฟนกับพ่อกับแม่หรือกับเพื่อนหรือกับสังคมกับลูกค้ากับครูบาอาจารย์ต่างๆนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่น่ารักเนาะแน่นอนค่ะว่าปัญหาเรื่องของการงี่เง่าหรือการที่แบบ จะไม่จะทำปัญหาให้คนรักเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปนะคะ คนที่ทำตัวไม่น่ารักกับทุกๆคนน่ะค่ะแน่นอนค่ะปัญหาเนี่ยมันก็จะตามไปถึงเรื่องของความรักด้วย คุณต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับว่าเขาเคยเจ็บปวดมาก่อนนะคะ เขา เขาจบความรักครั้งเก่าแล้วเขาพร้อมที่จะมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณ เขาจริงใจกับคุณนะคะ เขามาเจอคุณแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามอย่า ทำตัวเป็นแบบ <tsk> เหมือนเจ้าเข้าเจ้าของหรือเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนอย่าทำตัวน่าเบื่อนะคะ อย่าทำตัวแบบงี่เง่าเหมือนผู้หญิง หรือเหมือนผู้ชายที่แบบคอยจับผิด คอยเจ้าชู้ คอยแบบระแวงอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะคือมันจะกลายเป็นปัญหา ในชีวิตไม่ใช่แม้กระทั่งความรักนะ การงานทั่วไปหรือการเพื่อนสังคมเนี่ย มันจะสื่อไปเลยนะคะว่าเราจะเป็นคนแบบไหน ถ้าพื้นฐานชีวิตจิตใจในเรื่องของความรักเนี่ย เราเป็นคนที่ชอบจับผิดหรือเราเป็นคนที่ไม่เคยไว้ใจคนนะคะ ดังนั้นเนี่ย แม่หมอขอแนะนำว่านะคะ เขายินดีและเขาเคลียร์หัวใจตัวเองพร้อมแล้วสำหรับเคสนี้นะ เขาเคลียร์หัวใจเขาเคลียร์ตัวเองพร้อมแล้ว แล้วเขาพร้อมที่จะมาเริ่มต้นกับคุณแล้ว คนที่เลือก The Lover นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะ พยายามทำตัวให้เหมาะสมกับความรักครั้งนี้ เพราะว่าเขามาเนี่ย เขามาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นะคะ เขามาที่ ที่เขาเนี่ยอยากจะเจอคู่แท้ เขามาพร้อมกับการที่เขาเนี่ยอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อืม อยากจะแบบจริงจังแต่งงานแบบจริงใจเลยแหละ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็พยายามอยู่ในสังคมที่ดีๆ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่บวกๆนะคะ คิดดีทำดีปฏิบัติดีเนาะนะคะ เชื่อว่าความรักเนี่ยมันก็จะยืดยาวแน่นอนนะคะ สำหรับใครที่เลือกไพ่ The Lover นะคะ ก็กดไลค์กดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่อยากดูดวงแบบเจาะลึกนะคะ หรืออยากดูแบบ กับตัวเลยนะคะ ก็มีบริการดูดวงนอกสถานที่นะคะ คิดค่าเดินทางเพียงแค่ สองร้อย เท่านั้นนะคะ เป็นโปรโมชั่นเนาะนะคะ โอเคก็ถ้าสนใจก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ